สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
เอ้า ยังไม่ทันได้ไปบ่โอ
นะเช้าวันนี้
ดีนะ
ไม่ได้อยู่ที่นานะครับผมนะก็เลยจะไม่เห็น
ขาพี่เอาไปให้แล้ว
ไลฟ์สดไม่เห็นคลิปของพี่เสือนะฮะเพราะว่า
อ๋อขาคาดเอลเอาน้ำไปที่
ลาลุงป้าแล้วก็นะแจ้งไปในไลน์กลุ่ม YouTube แล้วนะฮะ ขอไปทำหน้าที่ งานวันอสมของอำเภอวานรนิวาสนะฮะ วันนี้พี่เสือรับหน้าที่ถือธงนะฮะ ในขณะเดียวกันนะฮะ นางรำจำปาดงคนสวยนะครับตอนนี้
เอาไปน้ำกันบ่
เตรียมตัวเป็นดรัมเมเยอร์นะฮะคุณผู้ชม
เสือไปใส่ญี่ปุ่น
เออถือไปไม่สีได้ยางไปเต้นอยู่ตัวเสือก็
เออ
เข้าเข้าเข้า
ผ่าไว้นี่ก็คิดว่า
นะตอนนี้
ฮะ
ก่อนที่จะไปงานนะครับ มาเก็บผัก
เสือก็ผ่าคาดแอวไว้นี่ตัว
บ่
นะเนื่องจากว่า
เสือมาไว้ในนี่มันหมด
ทีมจำปาดงรับหน้าที่ในการ
เสือไปใส่ข้างหน้า
นะทำขนมจีน
อันไหน ให้โอเอาไป
ไปไม่ได้รถขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วเขาก็มีเมนู
เก็บเก็บยาวๆ
อย่างอื่นด้วยนะฮะ ก็ต้องมาเก็บผักไปกินกับขนมจีนนะฮะ
พอดีเลย
โอ้ โอ้เหนียวนิดนึงแสดงว่ามันเริ่มแก่แล้วใช่ไหมเนี่ย หรือว่ามันเหนียวอยู่แล้ว
ยังวันนี้ยังไม่แก่
ยังไม่แก่แต่มันเหนียวอยู่แล้วใช่ไหม
อันนี้ชุดเด็ดผักนะเนี่ย ชุดเด็ดผัก
ใครจะคิดว่าชุดเก็บผักจะสวยขนาดนี้ตื่นแต่งตัวตั้งแต่ตอนไหนพี่มา
ตีห้าทันอยู่
ตีห้านะฮะ
เพื่อนไปถึงนู่นแล้ว
เออแต่เพื่อนๆเราไปแล้ว โอ้ยผักทำไมเขางามจังอ่ะ เขาปลูกแบบ ไม่ไม่ใช้ดินเนาะ
ได้ลงมั้ง
ปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะฮะ
ดำถามว่าดำบ่ไปดำไปแล้ว
อืม อืมนี่ แค่เสียงเด็ดก็รู้แล้วว่ากรอบแล้วกรึบกรึบเลยคุณผู้ชม นี่ นี่ โอ้ เสียงผักกรอบดีมากนะฮะ วันอสมเนี่ยนะฮะจะตรงกับวันที่ยี่สิบมีนาคมของทุกปีนะฮะแต่ว่าการจัดงานเนี่ยก็แล้วแต่ว่า นะพื้นที่ไหนนะจะเลือกจัดวันไหนนะฮะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้จัดนะพร้อมกันหมดเนาะ ของอำเภอวานอนเรานี่ก็
ผ่าคาดแอวอยู่นี่อยู่บ่ซะ
เลือกวันนี้นะครับผม
มันเกิดต้องผ่าบ่ไว้นี่
เอามอไซค์ไปเองบอกให้โอให้ได้ถือไปนะ ไปกินขนมจีน อืม
ขนมจีนกี่กิโล
ไม่รู้เหมือนกัน
ผักแคลน่ะปลูกแต่ว่ากินไม่เป็นถ้าเขากินได้ไหน
โอ้อร่อย อยู่อยู่ที่สุรินทร์ก็ไม่เคยรู้จักไม่เคยกินไม่มีนะมาอยู่นี่แหละกินเป็น กินกับซั่วไก่ทำซั่วไก่
ใช่
แซ่บหลาย ยิ่งใส่ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย
เบ็ดยาวๆโลด
แล้วก็ใส่ซุปด้วย
มัน
เดี๋ยวมันกับปรุงไหม
มัน <laughs> เนี่ย
มันเด็ดยาก
มันเด็ดไม่ออก
มันแก่แล้ว
เออ
เอาไปชำจนว่านั่นเด่นต้นเดียวได้นี่บัดนี้ก็เอามาขยาย
มา
อ๋อเหรอ
ออก
โอ
ก็เอามาขยายออกกล่องอื่นๆนี่
้
เด็ดจากต้น
นานนานไหมกว่าจะได้กินประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ปลูกอันนั้นปลูกอาทิตย์เดียวด้วยนั่น
อ้าว
นี่ซุ่มนี่
นี่นะที่เห็นเนี่ยนะ
แอน
โอ้อาทิตย์เดียว
อันนี้ผักอะไรอ่ะ
น่าสนใจอ่ะ
ผักแคลยังมาปลูกเป็นกินไม่เป็น
ฮะ ผักหยัง
ผักแคลที่มัน
เคลผักเคล
อ๋อเหรอ
นี่ดูรากมันคุณผู้ชม อู
ไม้ดูนี่
้ การปลูกโดยที่ไม่ต้องใช้ดินนะฮะนี่นะครับอาจจะมีการลงทุนในขั้นแรกหน่อยเนาะแต่ต่อไปก็
เอากล่องก็กล่องละยี่สิบบาทเอง
สบาย
กล่องละยี่สิบบาทแต่ว่าโต๊ะอันนี้เราก็แล้วแต่ใครจะเอาไม้เอาอะไรก็ได้
อ่าแล้วแต่เราจะออกแบบเนาะแล้วแต่เราจะทำนะฮะ
มาถ่ายข้างนั้น
อ๋อนี่ไง
โอ้อันเนี้ย กินกับสลัดนี่ไงผักสลัดเนี่ย
เออเอาเอาไปเอาไป
เอาไปบ่
พอกินเออ
ป๊า
โอ้กอหัวคนละ
ด
ฮะ
มันยังบ่หอเต็มที่เนาะ
บ่
แต่ว่าเขากับย้อนเอามันให้
อันไหนยี่สิบบาทนะค่าค่าอุปกรณ์อันไหน
กล่องละยี่สิบบาทเราไปซื้อตามอัน
กล่อง
กอหัว
กล่องมันอะ กล่องยี่สิบบาท
มันอ๋อมันไม่ใช่มือหนึ่งนี่บอก
ใช่เราซื้อที่เขาขายกุ้งอันขายกุ้งขายปลาหมึก
อ๋อถ้าเราไปซื้อมือหนึ่งมันก็น่าจะเป็นร้อยเนาะ
ใช่
อันนี้เราไปซื้อที่มัน ผ่านการใช้งานมาแล้วนะฮะ
นั่นแหละใส่เนี่ยใส่ถุง
ร้านขายกุ้งร้านขายอาหารสดอาหารทะเลแบบนี้นะ
ใช่เขาขายกล่องละยี่สิบบาท
อืม
แต่ว่า
แล้วตอนเจาะรูใช้อะไรเจาะฮะ
เอาเหล็ก
เอาเหล็กเลย
ไปลนไฟ
เหล็กลนไฟเลยอ๋อ
แล้วก็จิ้มลงไป
จิ้มลงไปเลยเออนะฮะน่าจะง่ายนะฮะ
บ่อยู่บ่ รู้แต่หัว
เดี๋ยวค่อยใส่
นี่จะเราไปล้างหลังใช่ไหม
กิฟมันเหมือนจะร่วงหรือเปล่ากิฟหายหรือเปล่า
โอ๊ต เอาใส่ร่องกลางเลยบอบอพับบอบอพับบอหลังบอ พับบอ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ มันจะมันจะอ่ามันจะพาดไปกับแนวตรงกลางเลยอืม
ไปตรงกลางอ่ะ
ไม่ต้องวางยาวไปเลยไปไปหาคนขับเลย
ไปอย่างเงี้ยเหรอ
นั่นแหละวางทะลุ
เออสอด
นั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นเสือใส่ประจำ
ไปตรงเกียร์เลย
เราก็ เต็มที่นะฮะวันนี้
วันนี้เป็นดัมเมเยอร์นะคะวันนี้
ของพี่เสือนี่ต้องมีมีเสื้อให้เปลี่ยน
มีมีเสื้อผู้ไทยพี่เอาไปให้อยู่
มีเสื้อผูไทยให้ใส่นะฮะ
อ๋อ
ตำบล ของเราอยู่ในลำดับที่สิบแปด
เอาเสือเสือเสือ เอาเสือไม่ได้ไอ้ไอ้นี่เหรอไม่ได้เอาเสื้อลายดอกไปเหรอ
ไม่มี
นี่เจ้าจะใส่เสื้อแขกคอย
ฮะ
ไม่มีเสื้อลายดอก
เออใส่เสื้ออีเค อย่างชุดอีเคของ
เมื่อตอนวันเด็กเสือก็ใส่ชุดเสือนะ วันนี้จะแต่งชุดไอ้เข้ใช่ไหม
ใช่ จะใส่เสื้อแขก
เอาผู้ใดใส่
ขบวนพาเหรดนะฮะของ งานวันนี้จะเริ่มตอนแปดโมงเช้านะครับผม
ผู้ใดใส่เขียว
มีทั้งหมด ยี่สิบ ตำบลนะฮะว้าด
ผู้ใดใส่เขียว
ถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่มากๆเลยนะวานรนิวาสนะฮะ ในกลุ่มของอสมเราเนี่ยนะฮะมีรายชื่ออยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะเกือบสองร้อยนะฮะ <coughs> รวมทุกตำบลก็น่าจะ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันแปดร้อย คนนะฮะนี่พี่เสือเดาเอานะครับ
เป็นงานที่ใหญ่นะปีนี้
อืมเป็นงานใหญ่เพราะปีละครั้งเนาะ
ไอ้อำเภอวานอนนี่อสมจัดงานใหญ่สุดแล้ว
อืมแล้วก็อำเภออำเภอวานรนิวาสเองเนี่ยก็
ตอนนั้นตอนนั้นนอนนะ
เป็นอำเภอที่จัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการทุกปีนะฮะ พี่เสือได้ฟังบรีฟนะจาก ทีมงานนะที่ เขาเคยไปร่วมกิจกรรมมาในปีก่อนๆแล้วโอ้โหสุดยอดมากนะครับ ก็อาจจะมีคลิปให้ชมบ้างนะแต่อาจจะไม่เยอะนะฮะยังไงก็ฝากเป็น นะกำลังใจให้ด้วยนะ ส่วนที่นานะฮะวันนี้ลุงช่างก็จะปลูกต้นโมกนะฮะ ที่รื้อออกจาก นะข้างโดมนะฮะเพราะว่าเราจะปรับโฉมนะของโดมนะเป็นนะร้านกาแฟนะครับ เมื่อวานนี้ก็ทยอยรื้อของออกไปแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะรื้อต้นโมกอยู่ข้างๆออกนะครับ ก็อย่าลืมชมคลิปที่ สวร่วมด้วยช่วยกันนะช่วยงานลุงช่างให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ